มันต้องซื้อขึ้นซื้อลงกันเนาะ
จ้าก็ซื้อเจ็ดห้าก็ต้องเนาะ
ซื้อ ซื้อทั้งเอ่อเจ็ดสี่ สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเป็นไงนะเนาะ
เสือฮอดล่างถึง
ถูกแปดห้าพร้อม ซื้อขึ้นซื้อลง ซื้อตามอาจารย์เลยบอกหรือว่าซื้อก็ความฝันด่า ซื้อเนาะ อืม
คือเจ้าบักใดบักนั่นแหละแม่เนาะเพิ่นให้
<laughs> เนาะ
จ้า
อยู่ที่เราเนาะว่าจะซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะ ถ้ามีทุนก็ซื้อขึ้นซื้อลงได้เนาะ ส่วนเราไม่มีทุนเราก็ซื้อตรงๆ หนึ่งเก้ามา <laughs> วันนั้นก็หนึ่งเก้าตรงๆนะเข้ากลับกันเบิดไม่กลับแต่เรา เอาโชคนะครับโชคนะครับโชครับโชคทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย
หลานก็ได้พ่อได้ใส่ บ่แม่บ่ซื้อเลขถึงแสนดอกแต่ว่าแม่พ่อได้ใส่เทื่อละหมื่นสองสามหมื่น
โอ้พอได้ใช้
ที่มาอยู่ใส่ที่ว่าใส่ตู้แบบไปพูน
โอ้ใส่องค์
บ้านนาทุ่มไหมล่ะ
บ้านนาส้ม บ้านนาส้มจะรับสาว
แม่มาดูอยู่แม่มาขอตรงไหนทุกเที่ยนล่ะเยี่ยงกันก็มี
มามาดูอยู่แม่มาดู
อืม
มาสี่หาเที่ยแล้วล่ะ
บางทีก็บนล่างไงเนาะ
จ้า
ล่าสุดนี่ก็บนล่างเลยเนาะโอ
จ้าเขาก็เตียวตัว
้ ตีเอาตัวเนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลงตัวตัว
ถูกทีละหมื่นสองหมื่นเนี่ยก็ป้าถ้ามันถูกทุกงวดใช่เนาะ
เออพ่อได้ใส่นี่แหละปู่เพิ่นก็ให้ได้ว่างั้นขอเพิ่นโอ้ยได้ทั้งบนทั้งล่างทั้งปู่รถได้
อืม
จ้า
มาขอพรน้ำปูนี่ล่ะเพิ่นดีเนาะนับถือ
อ้าวครับ นั่นแตกแล้วนี่ คุณแม่มั่นใจเลขอาจารย์เนาะ
จ้า
ไม่ต้องจุดธูปอะเนาะ
จ้าโอ้ยบ่ได้จุดธูปยาก
ไม่จุดธูปทีเลยเนาะตั้งแต่
จ้าซื้อน้ำอาจารย์นี่ล่ะเพิ่นเว้าเฮาก็ซื้อเอาเฮาก็ขึ้นลงเอาตัว
เออ อืม
เฮาก็จะแปลแต่เขาเพิ่นว่าสี่ศูนย์เฮาก็ซื้อสี่หนึ่งนำตัวบาท
เอ้านะครับคือไม่ต้องจุดธูปตัวเองเลยคืออาจารย์ให้มาเราไปแปลงเอาเนาะ
เออเฮาก็ จ้า จ้าเฮาแปลง
แม่เพิ่นให้สี่ศูนย์เท่ากับสี่หนึ่ง
เราไปแปลงต่อเอา อ่าสี่หนึ่งไปสี่สองไป
แต่ว่าซื้อบ่เป็นดอกไอ้บอกลูกซื้อลูกยังซื้อเป็น
แต่เพิ่นว่าเพิ่นให้หลักเจ็ดเฮาก็ซื้อไล่หลักเจ็ดลงมาซะก่อนบัดเฮาเฮาจังมักตัวเฮาจังเน้นบ่
เน้นอืมนี่สูตรสูตรนะครับเด้อซื้อยังไงให้ถูกตามอาจารย์เนาะ
สูตรของคนที่จะถูก
อืม
ต้องตามสูตรนี้
ขนาดแปดห้ายังซื้อตามอาจารย์เนาะเอาอาจารย์ให้เจ็ดห้าเราไปซื้อแปดห้าไปงั้นเอา
ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
อืม ดวงจะดวงจะถูกหวยนะ ดวงเอ่อดวงมาดวงมากันในการเสี่ยงโชค จะไม่จุดธูปทุกครั้งที่มามาจะเห็นแม่นี่หลายบ่อยเด้เนี่ยสี่ห้าครั้งแล้ววันนี้
ใกล้ถึงฮอดปีใหม่ลูกเต้ามีโชคมี
อืม
เอาบ่หนักแค่เที่ยง
บ่นักเนาะแต่พอได้ใช้เนาะ
บ่หนักแค่เที่ยงถือทุกงวด
บ่ขาดจักเที่ยวอยู่เพราะ
ได้ทุกงวด
ได้ทุกงวดบ่
ได้ทุกงวด
เขาซื้องวด
งวดศูนย์ก็ถูกกับเขาบ่
ซื้อ
งวดศูนย์ก็ยังถูกกับเขา
มาซื้อมาเรื่อยๆเนาะ
อ
ซื้ออืยู่ว่าปานน่ะ
ม เออมั่นใจเลยอาจารย์ตัวอาจารย์มั่นใจมากเลยเนาะ
เอาอันนั้น เออหางเงินบ่ขาดถุงอยู่เพราะปานนั้นมาอยู่จังซั่นก็ใครอยู่เด้เนาะ
อืม ครับใครอยู่ใครอยู่
เฮาบ่แม่นคนสิไปเล่นหนักคือเพิ่นนั่นน่ะ
บ่
มันเล่นแต่พอได้ใช้ได้สอยได้ใช้หนี้ใช้สินเฮานี่แหละ
อืม
ก็ดีมีแรงหลายเติบ
มีมีแรงเนาะถูกหวยทุกงวดบัดนี้เนาะโอ้
ดีให้เลย ถือดี
ผู้ใดจะไม่ดีใจถูกห้าบาทยังดีใจเนาะ
จ้า
ก็แต่ว่าถูกทุกงวด
ได้มาจั่งซี้ซุเที่ยเดะล่ะ
เนาะ
อืมแล้วก็มาชู
ขอ
ขนาด
เทียแล้วถือ
ต่อไปอีกจั่งซั้นแหละ
งวดศูนย์ก็ยังถูกเนาะ
จ้า
โอ้
เมื่อเพิ่นว่าถูกเรื่องกันก็ถูกอยู่จั่ง
ครับเนาะ
เราจะไปฟังผู้อื่นฟังอาจารย์
นั่นนี่นี่เป็นไงเป็นไง
อันนี้เรียกเพิ่นบ่ถือ
บ่ได้
บ่หนีเลยเนาะ
เออบ่หนีอันนี้คือว่าอันนี้เรียกเพิ่นบ่ถือ
อืม เป็นไงนี่คือมั่นใจเลขอาจารย์นะครับเด้อ
เลขอาจารย์นะ
เนี่ยมาอีกแล้วหนึ่งเจ้า นะครับมาจากไหนกันเนาะนายคุณแม่
ไปภูมิค่ะ
ชัยภูมิ มาจากข้างแล้วเนาะนี่
มาเที่ยวที่สอง
เที่ยวที่สอง
นั่นละมาเวลา
ได้ทั้งสองเที่ยวเลยบ่
ขอบคุณครับบ่มาแต่มาอีกเที่ยวที่สองมาแล้วเที่ยว
อืมหึ
มาเที่ยวหนึ่งแล้วนี่เที่ยวที่สองจ้ะ
ใช่ ถูกทุกทีบ่ที่มา <laughs>
จะถูกจะถูกละค่อยได้มาจ้า
เนาะได้มาแก้พอถูกเนี่ยเนาะ
จ้าก็ว่าไว้ว่ากลับมาอีกแล้วปู่เอ้ย
บน โอ
เอานี่ไห้ม นั่นใหญ่ไปไหม
กลับมาได้กลับมาจากชัยภูมินะครับได้กลับมาอีกครั้ง
จ้าเพิ่นอันนี้ก็ได้ อืม
ชัยภูมิบ่
จ้า
ชัยภูมิ
พันสวรรค์อำเภอพันสวรรค์จังหวัด
คอนสวรรค์
จ้า
นี่คอนสวรรค์ติดเขื่อนนะเนาะ ติดบ่เหรอ
บ่ติดเที่ยว
บ่ติดแล้วเนาะ ถูกตัวไหนเนาะแม่ถูกทั้งบนทั้งล่างบ่
ถูกไป ทางล่างจ้าขอ
ถูกเป็นห้า
จ้า ขอขอจากปู่ว่าให้ปัดมือใส่ถือตัวใดก็ให้ถือปลดหนี้ปลดสินนะเป็นหนี้เป็นสินต่อ
อืม
เลยว่าขอ ให้ปัดมือใส่
พัดมือใส่แปดห้าเลย
จ้าก็เลยว่า สิ
แต่บ่เป็นดอกเฮ็ดเอา
สิมาล้ำมันอยู่หน้าปู่ล้ำมัน นั่นแหละบ่นี่ให้อันผลไม้เก้าอย่างคันตรงหวัง
อืมให้ผลไม้เสร็จก็จะไปรำ
จ้าทั้งทั้งมีผลไม้ทั้งพุ่นว่าสิล้ำอยู่หน้าปู่
โอ้เอาเอาเอาผลไม้เสร็จก็จะรำต่อเลยเนาะ
จ้าล้ำธรรมดานี่แหละจ้า
เอา ก็รำเฉยๆเนี่ยเนาะเปิดเพลงเอาลูกพี่ผมไปไหนเนาะมาเปิดเพลงให้หน่อยเด้อ
จ้า ไปซื้อของ
ไปซื้อของ
อันนี้อันนี้บ่ต้อง อันนี้ได้สับอยู่แม่นบ่
มีเพลงมีครับเพลงมีพร้อมอยู่แล้ว
อันนี้ต้องสับแม่นบ่
ไม่รำหน้าปู่นี่เลย
อยู่นี่ก็สิล้ำด้วย
ครับ
อันนี้ได้แกะอันได้ใส่ซอง
เอา เอามีครับมีที่เปิดอยู่
อยู่นู่น
รอถูกนะครับ ว่าปู่ไปปัดมือให้ซื้อเลยครับเด้อ
จ้า
ซื้อเอาจับเอาแปดห้าเนี่ยเนาะ ถูกจนได้หมดหนี้บ่แม่
บ่บ่
<laughs> งวดนี้เนาะ
วันนี้ล่ะ
เอางวดนี้เอาบอกให้หมดหนี้จะมาลำด้วยเลยครับนี่ แก้บนพร้อมรำนะครับเดี๋ยวเราไปรอดู รำ
เฮ็ดจังไดเฮ็ดไหนแน่
ใส่เลยครับนั่นแหละครับใส่ไปด้วยเลี้ยง รำรำถวายองค์ปู่อนันตะบ่หรือว่าจะถวายองค์ปู่ดำ รำ
องค์องค์ผู้ใหญ่จ้ะ
อ๋อไปไหว้ที่รำที่ปู่อนันตะนาคราช ส่วนตัวนี้ก็แก้บนด้วยผลไม้เก้าอย่างนะครับพร้อม บายสีหนึ่งคู่หลังจากที่ถูก แปดห้านะครับว่าปู่ดำไปปัดมือปู่ดำไปปัดมือให้ซื้อแปดห้าเลยว่ะ ถ้าอยากมดนี่ซื้อตัวนี้ป่ะเนาะ
จ้าข้างล่างข้างบนเอาแต่ข้างล่างได้ข้างบนบ่เอาเลยจ้ะ
นั่นไม่กลับความบ่หรือกลับ
กลับครับอยู่จ้าแต่กลับหน่อยแต่ว่าตรงๆเอา
กลับอยู่เนาะ จักบาทเนี่ย
สองพันนะจ้ะ
สองพัน
จ้า
ก็แสนกว่าดิ
แสนหกจ้ะ
นั่นโอ้แสนหก แม่ทำไมใจคักเธอนะซื้อตัวละสองพันนี่เนาะ หมดหนี้จริงๆเนาะถ้าซื้อแบบนี้หมดหนี้ <laughs> ถ้าซื้ออย่างเราไม่หมดหรอก
เป็นหนี้อย่างเดียว
เป็นหนี้อย่างเดียวเอ้าดีใจด้วยนะครับเนี่ย
แม่ถูก
แปดห้า เน้นล่างตัวเดียวเลยตัวละสองพัน
กว่าเลย เน้นๆน่ะแปดห้านะคะ
อันนี้ตั้ง
ล่างเนาะ
เดินทางมาจากชัยภูมินะนี่มาแก้บน
อืมมาจากชัยภูมิเลย
ฉันเอาเอานี่เขาจะไปตั้งนี่ตั้งนี่ รอเพิ่นตั้งเพิ่นตั้งพระเขาเพิ่นตั้ง
เอาไปวางก่อนก็ได้นะแม่เอานั่นนะ
ทุกคนเขาไปวาง
ครับเอาไปวางข้างบนเลยก็ได้ ถวายทานบายสี เดี๋ยว มารอดูนะครับรำต่อนะ เดี๋ยวมาดูการรำต่อนะครับในคลิปต่อไปคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ก็เด้อครับ